ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะ ตอนนี้ก็อยู่กับอาร์มคุงนะโอเควันนี้ก็จะมาสอนสมัครเอ่อเซิร์ฟ LBSG ของฝรั่งหรือไทยก็ไม่ทราบนะฮะ อ่ะเดี๋ยวใครจะเอาชื่อผมก็เอาได้นะฮะอ่า ผมให้เลย วี ไอ พี หนึ่งสองสามโอเค ง่ายๆนะฮะ เข้าไปปุ๊บ ได้โอเคใช้ได้ ก็ อ้าว ไอสัตว์มีคนใช้ โอ้ยอันนี้ก็ต้องขออภัยนะฮะ โอโอสามตัวแล้วกัน C C C โอเค พี่สมัครก็ง่ายๆฮะ กดไปทับ R E เนี่ยพิมพ์ตามข้างบนเลย R E G I S แล้วก็ T E R ตามด้วยรหัสของเรานะผมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วกัน โอเค ถัดไป ขั้นตอนต่อไปนะฮะ ก็จะเป็น อีเมลนะ อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม at g m a i l จุด c o m ฮะ ถัดไป ก็รหัสเราหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเค ก็แค่นี้ก็สามารถเล่นได้นะฮะ โอเคก็ ใครที่อยากได้ ก็เดี๋ยว บางคนอาจจะรู้นะ เดี๋ยวผมทิ้งไอ้นี่ไว้ก็แล้วกัน ไอ ดี อะไรนะ โอเค ก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ แล้วสำหรับคนที่ชอบคลิปผมนะ ก็อย่าลืมกดซับตะไคร้เพื่อติดตามดูคลิปใหม่ๆกับ กดไลค์กดแชร์ โอเค คลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย